Good morning everyone ทักทายตอนสายๆนะคะ เกือบ สิบเอ็ดโมงแล้ว เพิ่งจะได้เสร็จสิ้นงานการมีเวลาให้อาหารตัวเอง เอานี่กินง่ายๆนะคะ เป็นแซนด์วิชเบคอนแฮมของคุณพ่อบ้านมีติดตู้ แล้วก็เพิ่มคุณค่าลวกผักโขม บำรุงสมองป้องกันอัลไซเมอร์ สายแล้วก็เลยดื่มเป็นกาแฟเย็นนะคะเอามาดื่มลาเต้ด้วยกันก่อนค่ะ Cheers โอลิเวอร์ ให้มามี่กินอย่างสงบสุขแป๊บหนึ่งลูกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะพวกเธอกินแล้วนะ อย่าพึ่งนะอร่อยสดชื่น เดี๋ยวค่อยขึ้นมา เดี๋ยวค่อยขึ้นมา แป๊บเดียวมีปิดคลิปลูกแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอามากินด้วยกันนะคะอืม เบคอนดีไม่เค็มมาก สมัยไปเที่ยวเมืองนอก เบคอนแผ่นเท่าฝ่ามือผู้ชม อย่างดีนะ เกรดพรีเมียม ไปเช็คอินโรงแรมคืนหนึ่งอะนะ โรงแรมข้าง airport นะอืม ก็ต้องเดินทางต่อบ้านคุณพ่อบ้านเขาชิปลีมันจะห่างจากแมนเชสเตอร์ไปอีกประมาณนั่งรถประมาณชั่วโมงครึ่งอ่ะ ก็เลยได้พักเช็คอินโรงแรม โรงแรมก็ธรรมดาแต่ว่าเราก็แพงเนาะ <laughs> คืนละหลายพันบาท breakfast ก็ต้องจ่ายเพิ่มเนาะต่อหัวนี่ประมาณเกือบพันบาทนะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็เบคอนน่ะ แผ่นเท่าฝ่ามือนี่แหละ น่ากินอย่างดีนะ แต่ว่ามันเค็มเค็มกินไม่ได้เลย <laughs> สงสารไต
Yes!
ฝรั่งกินเค็มมั้ยไส้กรอกไม่ต้องพูดถึง ฉุนสมุนไพรแต่พืชตะพือของเขากินไม่ได้เลย อยู่ที่นี่ถ้าอยากกินไส้กรอกฝรั่งทำกินเอง ใส่แค่ออริกาโน่ เกลือพริกไทย สมุนไพรเขาเยอะ มันฉุนบางทีมันก็ไม่ถูกปากเราเนาะ ชอบไม่เหมือนกันคนไทยเองก็ใช่ย่อยนะเรื่องกินเค็ม โดยเฉพาะคนภาคอีสาน เมนูปลาร้าลาบก้อยซอยแซ่บ สมัยเป็นพยาบาลฟอกไตนะก็มีข้อมูลว่าผู้ป่วย ไตวายเรื้อรังที่ต้องฟอกไตเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกปี สถิตินะโดยเฉพาะ ชาวอีสาน พฤติกรรมการกินการกินรสจัดกินเค็มแล้วก็ โรคพื้นฐานนะคะ โรคทางกรรมพันธุ์เบาหวานความดันโรคเกาต์โรค เอส แอล อี ภูมิแพ้ตัวเอง อืม ทำให้ไตเสื่อมเร็ว นี่ก็นานๆกินทีอาหารแปรรูป อาหารรมควันอาหารแปรรูปเนาะ องค์การอนามัยโลกเขาก็เตือนอยู่นะ อืม กินมากก็ไม่ค่อยเพื่อสุขภาพเท่าไหร่แต่ว่า ฝรั่งอะจะไม่รู้จะให้เขากินอะไร ก็เหมือนเราอะกินปลาร้ามันตั้งแต่เกิดแต่อ้อนแต่ออก อืม มันก็ต้องกินเป็นเขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมการกินเนาะ ไส้กรอกแฮมเบคอน อะไรที่มันต้องรมควันมันต้อง แปรรูปแบบเนี้ย อืม อันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะคะพรุ่งนี้ก็วันเลือกตั้งแล้วเนาะ ก็เชิญชวนไปใช้สิทธิ์นะอย่านอนหลับทับสิทธิ์เนาะเลือกเลือกคนที่รักพรรคที่ชอบนะแล้วก็ เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์การเลือกตั้งของไทยที่สวจะไม่มีสิทธิ์โหวตนายกแล้วเนาะ พรรคที่ได้เสียงข้างมากก็มีสิทธิ์ที่จะจะตั้งรัฐบาลแล้วก็มีสิทธิ์ที่จะโหวตเลือกนายกนะ
Yes!